วันนี้มันจะเป็นยังไงครับกับการรีแมตช์ครั้งนี้ฮะจะแค้นกว่าเดิม หรือว่าสบายใจล้างแค้นเป็นอาการที่เรากินอาหารแล้วติดคอครับ
จุกใช่ไหมคะ
โจยภูทรจากสนามมวยเพชรบัญชาอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ขอบคุณทางด้านทางด้านของจิตเมืองนนท์ครับเพชรยินดีเกียรติเพชรและก็บี้เข้าหาครับถีบไปก่อนครับทองอรุณ อ่ะโอ้ยโดนเข่าขวาครับแม่ นี่ฮะดูส่วนสูงที่ต่างกันครับ แต่อย่าลืมว่าส่วนสูงนี่แทบจะไม่มีผลเพราะว่านัดที่
อย่างที่โค้ชเชบอกค่ะว่าจะล้างแค้นหรือว่าจะแค้นกว่าเดิม อาเซียนี่มีพลังหมัดที่หนักหน่วงนะคะ ส่วนทางด้านทองอรุณนี่มีเข่าที่สวยงามค่ะ
มาครับโอ้โหโดนไปหลายหมัดครับเมื่อสักครู่เทปซ้ายแล้วตามด้วยเตะเจาะยางครับโอ้ยพยายามจะก้านคอครับทองอรุณ แม่ครับอาเซียครับขวาครับอาเซียฮุกขวา มาครับยังไงครับอองทรุณทองอรุณจับตีเข่าจับตีเข่าซ้ายขวาครับทองอรุณตีเข่า
การของเรานะคะ ละเอียดค่ะ พี่บังค่ะ
นี่ครับแข้งซ้ายลำตัวครับอาเซีย ขวา
นี่ค่ะ ทองอรุณนี่เดินบี้เลยค่ะ ก่อนจบยกนี่เมื่อกี้ก็สาดแข้งสาดเข่าให้อาเซียไปหลายดอกเลยทีเดียว อ่าดึงมาแทงเข่าอีกแล้วเข่าซ้ายเข่าขวา
เจอแยบพระจากทองอรุณหมัดขวาทองอรุณ เข่าครับทองอรุณจับเข่าเข่าซ้ายเข้าไปหน้าท้องเข่าซ้ายทองอรุณบิดมาครับทองอรุณเข่าครับทองอรุณเข่าใส่หลังแล้วบิดโอ้
มาว่ากันไหม โอ้อาเซียต่อยโอ้โหโดนเข้าไปอีกแล้วเอาอาเซียนิ่งอาเซียนิ่งยังไงคืนได้บ้างไหม โอ้โหลากคอมา
นี่ครับตามตำราที่ว่าไว้ว่ามวยหมัดให้แก้ด้วยเข่าครับนี่ครับจับเข่าครับ
โอ้โห
คุกวงในแล้วก็เข่าครับเข่าใส่แบบนี้ครับโอ้โห ศอกขวาครับเข่าขวาแหมวืดไปนิดนึงอาเซียผลักออกดูว่าอาเซียจะแก้สถานการณ์อย่างอาเซียศอกกลับครับอาเซียเจอเข่าขวาทองอรุณ เตะแข้งขวาทองอรุณ แข้งซ้ายมาอาเซียโอ้ยกัดจะก้านคอครับทองอรุณครับหมัดขวาทองอรุณโอ้ยเจอหมัดขวาจากอาเซียจับเข่าเข่าซ้ายเข่าขวาเข่าใส่ไม่ยั้งครับ แหม นิดนึงครับผมจังหวะนี้มาครับเอาทีไปก่อนฮะ ทางด้านของแม่เข้ามาครับ อาเซียโอ้ยอาเซียเข้าไปประชิดครับอาเซีย ยังไงครับแหมเหมือนจะแก้เกมมาหรือเปล่าครับ อาเซียครับเข้าไปครับพยายามจะยิงหมัดขวาแต่ทองอรุณจับตีเข่าครับอาเซียพลิกโอ้ยพลิกเหลี่ยมได้สวยครับทีไปก่อนทองอรุณครับหมัดซ้ายครับอาเซียจะตีเข่าแต่น้องอาเซียผลักออกไปโอ้ยจะเตะก้านคอครับอาทีบดักไว้ครับเอาหมัดหนึ่งสองจับตีเข่าอาเซียตีเข่าคืนทองอรุณเข่าอาเซียเข่าทองอรุณเข่าอาเซียเข่าทองอรุณเข่ามาเข่าไป ยังไงโอโดนเข่ากรรม ทางด้านของทองอรุณครับ อาเซียเข้ามารัดเอาไว้ก่อนฮะ แม่
จะหมดกันโอ้ย
โดนถีบดักจังหวะได้สวยครับทองอรุณ เข็มเข้าหาครับ ทองครับอาเซียมัดหนึ่งสองครับอาเซียโอ้ยเข้าหน้าครับทองอรุณพยายามจับตีเขาอาเซียขวางแต่มันขวางไม่ได้ครับเพราะว่าส่วนสูงมันต่างกันโอ้มัดขวาทองอรุณอาเซียถอยออกมาแข้งขวาทองอรุณแข้งขวาทองอรุณทองอรุณสาดแข้งขวา โอ้ยอาเซียจะก้มหลบหลบล้มอาเซีย เข่าซ้ายอาเซียพยายามขวางเข่าขวาโอ้ยมนยกพัก คุณสุริยาครับคุณชาญชัยคุณสุราเดชมณีฮะจากศรีราชาชลบุรีครับสวัสดีคุณรำไพชัยสาจากกาฬสินธุ์ฮะสวัสดี
เสียเหลี่ยมไปสามครั้งค่ะทองอรุณ โอ้ยก็จะมีเขินหน่อยๆ อ้าว วิ่งวิ่งอ่ะแรงกลับมาแล้วได้พักอ่ะต้นยก ระเบิดพลังใส่กันอีกแล้วนี่ค่ะ แข่งเป็นชุด
ทีบดาวไว้ทองอรุณครับโอ้ยหมัดซ้ายขวาครับอาเซียครับ โดนเข่ากระแทกออกมากรรมการจับแยกมาที่กลางเวที
สวยงามนะคะที่ทั้งคู่กลมก้มลงไป
And the winner is Blue Corner ทองอรุณสอศรีสวัสดิ์
กราบ